สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะดูจาก Time Frame Day เนี่ย เมื่อวานแท่งเทียนเขาเป็นแท่งเทียนที่ ลงมา เคลียร์ liquidity ด้านล่างของ ไส้แท่งเทียนก่อนหน้าหรือว่า previous day low นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ มีโอกาสที่เขาจะมีโมเมนตัมลงต่อ แต่ว่า ก่อนที่เขาจะลงอ่ะเขาจะขึ้นไป ทำ อะไรบนแถวไส้ของแท่งเทียนก่อนหน้าเขาหรือเปล่า นี่เราก็ต้องติดตามดูนะ ถ้าวันนี้เป็นไปตามที่คาด อาจจะมีไส้ แล้วทำแท่งปิดแบบนี้หรือเปล่านะครับเราก็ต้อง ติดตามดูกันเนาะ เราไปดูที่ time frame เล็กนะ เราจะเห็นพฤติกรรมบางอย่างของ Market Maker ช่วงนี้นะ ใน time frame 1 ชั่วโมงกับ 15 นาที เดี๋ยวผม ชี้ให้ดูนะครับว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับเราไล่ไป time frame ก่อนละกัน time frame 4 ชั่วโมงเมื่อวานเขาก็ คือ sideway นั่นแหละนะครับ sideway ในกรอบ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะของ time frame 4 ชั่วโมง 2267 ถึง 2431 นะใครที่เทรด time frame เล็กเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่า เขา sideway อยู่กรอบอยู่แถวๆนี้นะ เมื่อวานนี้ แต่ว่ากรอบจริงๆของเขา time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาเป็นกรอบใหญ่อันนี้นะครับ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นใครที่เทรด time frame 4 ชั่วโมง น่าจะยังไม่ได้action อะไรนะครับ ต้องไปเทรดใน time frame เล็กนะ 1 ชั่วโมง 15 นาที 5 นาทีอะไรเงี้ย กรอบมันใหญ่ก็พอที่จะใช้ในการเทรด เป็น day trade ได้นะครับ ส่วนถ้า time frame 4 ชั่วโมงอย่างที่บอกเขาหลุดไอตัวเส้น hidden bullish divergence หรือ trend line นี้มา ก็มีโอกาสที่ hidden bull เนี่ยเขาจะหมดอายุด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวของ Sto เนี่ย ตอนนี้เขาบ่งบอกเลยว่า sideway เนี่ยเห็นไหม Sto oversold ก็ไม่ใช่นะ จะ overbought ก็ไม่ใช่อีกนะครับ เพราะฉะนั้น ใน time frame 4 ชั่วโมงเขาก็บ่งบอกว่าเขา sideway แล้วล่ะนะครับเราก็ต้องไปเทรด time frame ที่เล็กลงนะฮะ จะได้ คือมีโอกาสในการเทรดมากขึ้นนั่นเองนะ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ก็ปล่อยเขาไว้ก่อนนะไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นพฤติกรรมบางอย่างของ Market Maker ตอนช่วงนี้เนาะที่เราคุยกันไว้นะครับ ก็คือว่า เขา ลงมาใช่ไหม ถ้าดูตั้งแต่แรกเลยก็คือเขาทำแรลลี่ขึ้นไปนะมี Break of Structure เขาสร้างกรอบการเทรดนะครับ อยู่ที่เดี๋ยวนะ ผมลากนี้ก่อนนะ สร้างกรอบการเทรดอยู่ที่ 2431 กับ 2319 นะครับ เสร็จแล้วเขาย่อลงมานะ ตามเส้นสีแดงปุ๊บ ทีนี้พฤติกรรมราคาของเขาก็คือ เขาทำการ เนี่ยขึ้นมาปุ๊บ ลงมาเคลียร์ liquidity ทั้ง swing low ของเขา แล้วก็ equal low ที่เขาสร้างเอาไว้ด้วยไส้อันนี้ นี่คือการ มากวาดสภาพคล่อง นี่ครั้งที่ 1 นะ ปุ๊บ ครั้งที่ 2 เขาก็ขึ้นมาเก็บ unfilled order ที่เป็น hidden base อยู่ตรงนี้ นะครับ unfilled order เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 15 นาที เราจะเห็นชัดนะ อันนี้มันเป็น hidden base ของ time frame 1 ชั่วโมง มาเก็บ สภาพคล่องหรือว่า unfilled order ตรงนี้ เสร็จแล้ว ลงมาอันนี้อันที่ 2 นะ แล้วก็ ลงมาเก็บ unfilled order ตรงบริเวณ fair value gap ของ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยแหละที่เราเห็นเนี่ย ตรงเนี้ย เป็น unfilled order ที่อยู่ใน fair value gap นะ อันนี้ 3 แล้วก็ขึ้นไปเก็บ unfilled order ที่อยู่ใน fair value gap อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปไล่ดูอีกทีนะ ในกราฟของเพื่อนๆนะก็จะเห็นนะ ไล่ตามที่ผมไล่เนี่ย 4 อันนี้เก็บ unfilled order เสร็จแล้ว ปุ๊บ ย่อลงมาเก็บ unfilled order ไอที่ยังอยู่ใน fair value gap อันเดิมนี่แหละที่เขามาเก็บอันที่ 3 เนี่ย อันนี้ก็ เก็บไปเพิ่มนะ แล้วก็ลงมาเก็บที่ demand zone ที่เป็น hidden base ตรงนี้นะครับ อันนี้ 5 แล้ว เพราะฉะนั้น พฤติกรรมของ Market Maker ช่วงนี้ก็คือ เขาก็ sideway นะ คือเราเห็นชัดแหละ sideway ใน time frame 1 ชั่วโมงนะ แล้วเขาก็มา เก็บสภาพคล่องตามแนวต่างๆ ที่เขาได้สร้างเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น equal low hidden base หรือว่า swing low อ่ะ fair value gap fair value gap นะ แล้วก็ demand zone ที่เป็น hidden base เนี่ย เขามาเก็บสภาพคล่อง หมายความว่ายังไง แสดงว่าตรงนี้เป็นการสะสมราคาของ Market Maker แต่ว่าสะสมแล้วจะไปทางไหน เราก็ยังเดาไม่ออกนะ <laughs> เรายังเดาไม่ออกว่าเขาจะเฮ้ยทำ break high ขึ้นไป หรือสะสมแล้วจะเอาลง เพราะตอนนี้มันอยู่จุดสูงสุด หรือว่า all time high ของทองคำแล้วนั่นเองนะเขาจะเอาอีกไหม เขาจะไปอีกหรือเปล่า หรือเขาจะทิ้งทวน นะอันนี้เราก็ยังไม่รู้เราก็ต้องติดตามดูต่อไป ถ้าเขาทิ้งทวน ก็แสดงว่าสมมตินะเขาเก็บสภาพคล่องเรียบร้อยแล้วไปเก็บตรงนี้ย่อลงมาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้ว ค่อยเอาลงทีเดียวนี้เราก็ยังไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราเห็นพฤติกรรมการเก็บของของเขาแล้วล่ะ ยังมีตรงไหนที่เขายังไม่ได้เก็บอีกไหม ก็น่าจะเป็นบริเวณนี้ ที่เขายังไม่ได้เก็บ เพราะว่า ตรงที่เป็น order block เนี่ย มันก็เป็นจุดที่มี unfilled order อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็แถว ด้านล่างนี้ก็มี สภาพคล่องเยอะเช่นเดียวกันพวกปลายไส้ต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเรายังเจอการ sideway อยู่ในกรอบนี้อีก สักพักหนึ่งนะกรอบของ time frame 1 ชั่วโมงกับ 15 นาทีเนี่ยอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ กลยุทธ์ที่ใช้ได้ดีในตอนนี้นะ ผมคิดว่า คือเราเทรดไปตามสภาพคล่องอ่ะมีสภาพคล่องตรงไหนเราก็หาโอกาสในการเทรดอย่างเช่น มาใช้ demand zone ตรงนี้เราก็ buy ไป สมมุติเขามาใช้ สภาพคล่อง หรือว่ามาเก็บสภาพคล่องแถว fair value gap ตรงนี้เราก็ sell ไป เพราะฉะนั้น การที่เราเห็นแนวรับแนวต้านหรือว่าสภาพคล่อง อยู่โซนไหนก็ตามเนี่ยเราก็เทรดตามนั้นแหละ มาชน ถ้าเป็นสภาพคล่องประเภท supply zone เราก็ sell ถ้าเป็นสภาพคล่องหรือว่าแนวรับประเภท demand zone เราก็ buy อย่างนี้ก็ได้นะครับก็เทรดไปตามนั้นแหละ แล้วก็ TP เราก็เอาที่เราพอใจอ่ะRR 3 ขึ้นไปเราก็พอแล้วนะ เพราะว่ามันเป็น sideway ใช่ไหม ผมว่าแบบนี้เราน่าจะเทรดในช่วงนี้ ได้กำไรมากกว่านะ ดีกว่าให้เขาลากไปลากมานะครับ เราไปดูใน time frame 15 นาทีเนี่ยมันจะยิ่งชัดนะครับ time frame 15 นาทีเนี่ยที่ผม ตีโซนเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยก็คือ เป็นแนวรับแนวต้านแล้วก็ สภาพคล่องของเขานั่นแหละ เห็นไหมเขาขึ้นมา เช่นเดียวกับ time frame 1 ชั่วโมงอ่ะเขาลงมากิน liquidity ด้านล่างอ่ะแล้วก็ขึ้นไปกิน liquidity ด้านบนอ่ะทำทั้ง BOS ทั้ง CHoCH อ่ะถ้า time frame เล็กอ่ะจะเห็นเลยว่าเดี๋ยว BOS เดี๋ยว CHoCH สลับกันไปอย่างเงี้ยแสดงว่าเกิดอาการ sideway นะครับเขา มาเติมสภาพคล่องของเขาเนี่ยไอ้ hidden base ของ time frame 1 ชั่วโมงก็คือ base ของ time frame 15 นาทีตรงนี้นั่นแหละนะ ขึ้นมาใช้ลงมา ที่แนว demand zone แล้วก็ขึ้นไป sweep ไอ้ตรงบริเวณ high เดิมที่เขาทำแล้วก็ ลงมาใช้ หรือว่ามาเติมสภาพคล่องตรง fair value gap ตรงนี้เห็นไหมมี equal low ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปไม่ผ่านก็ลงมาใช้ demand zone ตรงนี้อีก แล้วก็ตอนนี้นะถ้าเราขยายดูนะครับ จะเห็นว่าเขาก็ขึ้นมาใช้แนว supply zone ตรงแถว เนี่ยที่เขาสร้างไว้เมื่อคืนนี้ นะครับแล้วจะลงหรือเปล่าถ้าไม่ลงขึ้นไปใช้โซนนี้อีกไหมแล้วค่อยลงมาใช้แนว fair value gap ข้างล่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอการ sideway ในกรอบ time frame 15 นาทีได้เราดูตามแนวเลยนะอันไหนที่ยังไม่ได้ใช้นะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมอุ้ย ทำไมใหญ่ เนี่ย fair value gap นี้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมอ่ะระวังให้ดีตรงนี้มีโอกาสลงมาถึง demand zone ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมอ่ะก็ ลงมาถึงได้หรือเปล่า fair value gap อันนี้ยังไม่ได้ใช้ demand zone อันนี้ยังไม่ใช้เพราะฉะนั้นเราเจอแน่ๆการ sideway นะครับอ่ะเราก็หาแนวรับแนวต้านละกันว่าเฮ้ยแนวรับแนวต้านมีตรงไหนเนี่ยแนวต้านที่เราเห็นเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จากการที่เขาสร้าง ไว้เมื่อคืนนี้ไอ้ imbalance ตรงนี้กับ supply zone แล้วก็ order block ตรงนี้ถ้าขึ้นไปอีก ข้างบนนี้ มันไม่ค่อยชัดเจนนะเพราะว่ามันมีไส้เต็มไปหมดเลย fair value gap imbalance ก็ไม่มีนะครับแต่ว่า มีไส้ของแท่งเทียนตรงนี้อ่ะพอได้อ่ะก็ให้ไว้ อ่ะ แนว supply zone นะ เพราะฉะนั้น เราลองไปวางแผนดูนะครับถ้ามี supply zone เราก็ sell มาก่อนถ้ามันเป็น supply zone ที่แข็งแรงอะเนาะ demand zone ตรงไหนแข็งแรงเราก็ buy ไปก่อน RR เอาให้คุ้มค่านะ1ต่อ3แล้วก็พอนะครับเราเทรดเป็นแบบว่า sideway เราไม่ควรจะกินคำใหญ่มากเพราะมันจะไปไม่ถึงอะว่าง่ายๆนะครับ sell ตามแนว supply ที่เราเห็นนะอย่าไม่ต้องเอาตามผมก็ได้ sell ตามแนว supply buy ตามแนว demand หรือว่า fair value gap เนาะ โอเคแผนของเราเทรดสั้นๆนะช่วงนี้เพราะว่ามันเป็น sideway เนี่ย แนวต่างๆ unfilled order เต็มไปหมดเลยเราก็ลองดูว่าตรงไหนที่มันเป็น unfilled order มั่งมันก็ sideway อยู่ในกรอบนี่แหละผมว่านะเนี่ยกรอบเนี้ย เจอแน่นอนการ sideway นะครับ โอเค ก็ขอให้เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ วันนี้ก็มีข่าวค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะอาจจะ มีการสวิงไปสวิงมานะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ